ความหมายแห่งสังยุตตนิกาย สายใยแห่งธรรมที่เชื่อมถึงกัน สังยุตตนิกายแปลว่า หมวดแห่งธรรมที่ถูกผูกไว้ด้วยกัน คือพระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงแสดง โดยจัดรวมเป็นกลุ่มตามหัวข้อและหมวดธรรม ไม่ใช่เพียงการแบ่งตามเนื้อหา แต่เป็นการร้อยสายแห่งธรรมที่สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง เหมือนเส้นใยแห่งแสง ที่โยงธรรมแต่ละข้อให้สะท้อนถึงกัน ในพระสูตรเหล่านี้เราจะเห็นพระองค์ทรงตรัสถึงขันธ์ อายตนะ ธาตุ อินทรีย์ โพธิปักขิยธรรม สิ่งเหล่านี้มิได้แยกขาดจากกันเลย แต่เป็นการส่องให้เห็นวงกลมของเหตุและผล แห่งความเกิด แห่งความดับ และแห่งการหลุดพ้น สังยุตตะจึงไม่ใช่เพียงคำที่บอกว่าถูกรวม แต่เป็นการรวมของธรรมที่เชื่อมโยงถึงความจริงอันเดียว คือทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุ และดับลงเพราะสิ้นเหตุ ในแสงแห่งพระธรรมนี้ เราจะเห็นว่าทุกสิ่งในชีวิตก็สังยุตด้วยกันทั้งสิ้น ความสุขสัมพันธ์กับความทุกข์ เหตุสัมพันธ์กับผล และจิตของเราก็สัมพันธ์กับสิ่งที่เรายึดเอาไว้ เมื่อมองเห็นความสัมพันธ์นี้อย่างแจ่มแจ้ง ใจจะเริ่มคลายจากความอยากครอบครอง เริ่มรู้ว่าทุกสิ่งเพียงผ่านมาแล้วดับไปตามธรรม นี่แหละคือความงามของสังยุตตนิกาย ธรรมที่ไม่แยก ไม่ตัด แต่เชื่อมเราเข้าสู่ความจริงของโลก และธรรมเอาไว้ด้วยกัน